สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม พาพ่อแม่พี่น้องออกมาสวนหลังบ้าน อากาศหนาวหนาวเบิ่งท้องฟ้าครึ้มขนาดเลย หนาวเย็นหนาวจับใจพี่น้องเอ้ย จะพาหมู่เจ้ามาเบิ่งผักจะข้าวเนาะ มันก็มีผักบางชนิดที่มันทนหนาว มะระก็ทนคักขนาดทนหนาว ถ้าให้มันสุกเหลืออยู่สองหน่วยบ่ทันได้สุกอยู่ แตกยอดก็แตกออกมา เก็บกินไปหลายเที่ยแล้วเบิ่ง บวบก็คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบวบนี่บ่ได้กินหน่วยแน่นอน แตกยอดข้อยก็สิเด็ดยอดมันไปแกงใส่เห็ดกินเท่านั้นตั่ว เบิ่ง มาจับดอกยามนี้มันจั่งใดจั่งสิได้กินน้อคุณบวบเอ้ย <laughs> ตาหน่ายหลายเห็นบ่น่ะ ก็สิได้กินตั้งแต่เบิ่งหน่วยน้อยน้อยหนึ่ง มันก็บ่ติดแล้ว อันจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาต้นบักพริกเข้าไปข้างในบ้าน อากาศมันหนาว หนาวคักแล้ว เย็นคักแล้ว ยามมื้อคืนนี่บู๊ย เปิดความร้อนแล้ว เบิ่งต้นแก้วมังกรข้อยก็แตกลูกแตกหลาน แผ่ลูกแผ่หลาน กว้างขนาดเลย ข้อยสิเอาไปตั้งไว้หม้องใดน้อข้างในบ้านข้อย ส่ำมาพื้นที่น้อยแล้ว แต่ว่าข้อยก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้ละเลยต้น เบิ่งข้อยได้ย้ายต้นบักพริก ลงมาไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิทำความสะอาดกระถางแล้วข้อยก็สิเอาเข้าไปข้างใน อันที่จริงมันตั้งอยู่ตรงข้างบนนี่เห็นบ่ ข้อยได้ยก ยกมันลงมาไว้ข้างล่าง ดอกไม้ก็ยังงามอยู่คือเก่าขนาดอากาศเย็นๆเนาะ ดอกดาวเรืองเขาทนสภาพอากาศหนาว มาหานะพี่น้องมาเบิ่งต้นบักพริก บักพริกกะหน่วยสุกก็มีอีกแล้ว พาหมู่เจ้าเก็บไปแล้ว ก็สิได้เก็บอีกแล้วนะ อันบักพริกสุกยามหน้าหนาวหน่วยงามเนาะ สีงามเห็นบ่ สีแดงจะจ้านขนาดเลย ต้นนี้ก็ดก หน่วยดก แต่ก็บ่ทันได้สุก บ่เป็นหยังเอาเข้าไปข้างในบ้านเบิ่งพริกขี้หนูข้อยก็เก็บกินไปหลายรอบแล้ว ก็กำลังจะสุกหลายอยู่ ดกคัก ดีใจปลูกติดหน่วยปีนี้ อันที่จริงปลูกยากยากนี่พริกขี้หนูสำหรับข้อยนะ พันธุ์นี่นะ ปีนี้ข้อยได้สมใจข้อยก็เลยสิเอาเข้าไปข้างในตัวข้อยย้านมันตายนะ เห็นบ่ ข้อยเอาไม้มาสักให้มันเท้าเครือ มันจะเป็นเครือขึ้นเด้อ ดกคักอยู่ นี่ ทางพี่ อันนี้ก็เข้าไปเมิดละ ก็เริ่มสุกอีกแล้ว ได้เก็บกินเรื่อยๆอยู่ปลูกแค่นี้ก็พอ อันนี้ก็สุกอีกแล้ว หอยอ่องตองแองแตงหน่วยเป็นตาฮักเนาะเบิ่ง <laughs> หน่วยตุปุอยู่ คือคนปลูกแท้ ขาสั้นๆ เฮ็ดอ่อมป้อมอยู่ แอวก็บ่มีคือคนปลูกแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าเล่นเว้าหัวนำกันเนาะ หมู่เจ้าก็อย่าถือสาข้อยเด้อ <laughs> พอได้คลายเครียดเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งว่าข้อยจะทำการทำความสะอาดจั่งใด หมู่เจ้าเห็นบ่ กระถางมันหมองออกลอกอยู่นั่น ขี้ดินกระเด็นกระดอนใส่ เราก็จะมาปัด ก่อนที่เราจะปัดข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ข้อย ข้อยมีแนวอัน เขาเอิ้นเป็นยานะพี่น้อง ยาผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พริกนั่นนะเขาจะมักเป็นเพลี้ยเวลาเราเอาเข้าไปในบ้าน เพราะฉะนั้นสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่มีปัญหาก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าอั่นข้อยมีปัญหาข้อยก็จะใส่เนาะ หมาเพื่อนบ้านเห่า <laughs> เบิ่งนี่มันเป็นยา ยาผลิตจากธรรมชาติพี่น้อง จะกำจัดเทิงเพลี้ยเทิงแมงมุมเทิงตัวหนอน เห็นบ่พี่น้อง ตั๊กแตนนำ ข้อยใช้ยี่ห้อนี้บ่แม่นแต่โฆษณาให้เขา แต่ว่ามันใช้ดีนะ มันจะเป็นแคปซูลสีเหลือง อันกลิ่นแรงแรงเด้อ กลิ่นฉุนขนาดเลยนะ มันจะเป็นแคปซูลแบบนี้ เห็นบ่ ถุง ข้อยก็จะใส่หยอดลงไปเด้อพี่น้องเด้อ หยอดลงไป หยอดลงไปเลย เดี๋ยวมันก็จะละลายเองเนาะ หยอดลงไปแล้วเราก็เอาเข้าไปข้างในบ่ ข้อยก็จะหยอดลงไปจั่งซี้เลยนะ หยอดลงไปหลุมหลุมละแคปซูลเด้อพี่น้องนะ แล้วก็ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จะละลาย สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดจะเอาน้ำหดลงไปก็ได้เด้อ หดลงไปตั้งแต่รูตรงนี้ ตรงที่เราอั่นเอาอันแคปซูลหยอดลงไปนี่นะนะ เอาลงไป หยอดลงไป ห่างๆจากต้นแหน่นิดหน่อยนะ หยอดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง สำหรับท่านที่มีปัญหาเด้อ บ่มีปัญหาก็บ่ต้องเฮ็ดนะพี่น้องนะ เพราะว่าถ้าพริกเรามันแข็งแรงอยู่แล้วเราก็บ่เฮ็ด แต่ว่าส่วนมากข้อยจะมักเป็นเพลี้ยถ้าข้อยเอาเข้าไปในบ้านเนาะ แต่ละประเทศพื้นที่สภาพอากาศก็บ่คือกัน เราก็จะหยอด หยอดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง หยอดไปทุกต้นทุกกระถาง เห็น แล้วก็แนะนำพี่น้องช่วงหน้าหนาวอย่าหดน้ำให้ต้นผักหลายเด้อ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวผักทุกชนิดมันจะบ่ มันจะบ่ บ่เจริญเติบโตนะ เขาจะปรับสภาพกับอากาศ เพราะฉะนั้นเราบ่ต้องหดน้ำหลาย ถ้าเราหดน้ำหลายมันจะเฮ็ดให้รากผักเน่า ต้นบักกูดก็คือกัน ทุกผักนั่นล่ะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งนิดเดียวก็พอ ถ้าดินเขาซุ่มอยู่ก็บ่ต้องหดนะคะ บ่จำเป็น เพราะว่าช่วงหน้าหนาวผักมันจะบ่เจริญเติบโตนะ มันจะคงที่ นั่นมาใส่ต้นนี้นำกันบัดนี้ ก็หยอดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หยอดไปเดี๋ยวมันก็จะละลาย เพราะว่าดินมันซุ่มนี่บัดนี้ มึง ต้นนี้หน่วยกำลังจะสีส้ม เข้าไปในบ้านก็พอดีละสุก กลิ่นฉุนฉุนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าใช้ดีนะ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ก็หาเบิ่งหอยทากนำเด้อ ผู้ใดที่จะเอาเข้าไปหาเบิ่งอย่าให้มีหอยทาก หอยทากตัวน้อยๆ มันมักมาเกาะนำกระถาง มันมักมาเกาะนำพวกก้านต้นไม้เฮาเนาะ เฮาก็กำจัดมันก่อนจะเอาเข้าไปบัดนี้ข้อยก็สิพาหมู่เจ้าอั่นปัดเด้บัดนี้ปัดกระถางพี่น้อง หาเบิ่งหอยทากนำจั่งซี้ ก็เห็นบ่ แปรงพี่น้อง แปรงปัดออก แล้วก็เอาเข้าไปข้างในบ้านนั่นตั่ว ถ้าบ่ซั้นมันก็ดูบ่ดีเนาะ ปัดให้เอี่ยมเลย เฮ็ดให้สะอาดหมด จั่งค่อยเอาเข้าไป เราก็มีความรู้สึกสะอาดสะอาดตาสะอาดใจนำเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเห็นบ่ วันนี้ก็มากระถางนี่นำกัน ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกผักในเมืองหนาวต้องทำใจ ย้ายออกย้ายเข้า เดี๋ยวข้อยสิขออนุญาตปัด บัดนั้นข้อยสิเอาเข้าไปข้างใน บัดเข้าไปจั่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดข้อยเอาไปตั้งไว้ข้างในจั่งมาเบิ่งนำกันจ้า คลิปมันจะยาวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเข้ามาข้างในแล้วเต็มหมดเลยบัดนี้ <laughs> ห้อง ห้องเก็บของข้อยเต็มพ่อวอเลย มีตั้งแต่อันต้นบักพริกแล้วบัดนี้ แฟนข้อยเลาก็สิว่าอยู่ล่ะเนาะ สวนครัวน้อยเจ้าอีกแล้ว เห็นบ่ ข้างในเขาก็อุ่น ตรงนั้นก็เป็นหม้องเปิดความร้อนนะพี่น้องเห็นบ่ข้างหลังน่ะแผ่นสีอันเทาๆน่ะ เห็นบ่ ข้อยก็เอาตั้งไว้ตรงนี้ ก็มาเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดมันจะรอดหนาวให้ข้อยบ่ เอาเข้ามาข้างในเนาะ คิดว่าจะรอดอยู่ดอก อันบ่รอดก็ว่ากันทีหลังเนาะ <laughs> ก็ตั้งไว้จั่งซี้แหละ ให้เขาได้รับความอุ่น ส่วนต้นใหญ่ๆก็อยู่ทางพี้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปลูกผักอยู่เมืองหนาวเนาะหอบออกหอบเข้าจั่งว่านายหลาย เหลืออยู่สามต้นข้อยก็สิเบิ่งหม้องหม้องนั้นมันเต็มแล้วข้อยก็สิไปหาหม้องตั้งอยู่ จักสิไปตั้งหม้องใดเบิ่งก่อนพี่น้อง นะ แค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตของอันคนมักเฮ็ด มักเฮ็ดอันสวนเนาะอยู่เมืองหนาวก็ต้องทำใจ หอบออกหอบเข้าพี่น้องแต่ก็มีความสุขจ้าไปแล้วเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านพี่น้อง ลาไปแค่นี้สวัสดีจ้าไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง